ตามติดชีวิตเมียฝรั่ง Sweden สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่กับแมวนะคะ ที่Strömstadค่ะ เมืองท่องเที่ยวที่ประเทศ Sweden นะคะ เช้านี้เราก็ตื่นกันแต่เช้านะคะ เพื่อวางแผนว่าจะไปเที่ยวที่เมืองอื่นค่ะ เมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ทานข้าวมื้อเช้าเสร็จ เราก็เอากุญแจไปคืนกันที่ข้างนอกค่ะ หรือที่ทางเข้าตอนวันที่เรามานะคะ ที่รับกุญแจค่ะ หลังจากนั้นเราก็วางแผนเดินทางกันต่อนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่นี่นะคะ อากาศเป็นแบบไหนเขาไม่สนใจค่ะ ถ้าจะเที่ยวนะคะ ฝนตกฟ้าร้องแดดออกก็ไปได้หมดค่ะ เราก็ไม่ยั่นเช่นกันนะคะ เดินทางขับรถไปต่อกันเลยค่ะ วันนี้จุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่ทะเลนะคะ ก็คือทะเลน้ำเค็มค่ะ เพราะ Sweden จะมีทะเลสาบหมานะคะ เป็นทะเลน้ำจืดค่ะ แต่วันนี้โลชายบอกว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปเลทะเลน้ำเค็มของ Sweden ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ที่นี่จะขึ้นชื่อและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ มีทั้งที่เดินและก็ทั้งขี่จักรยานนะคะ และก็ทั้งที่ขับรถมาแบบแมวค่ะ และทุกที่ที่ไปของ Sweden ก็จะมีนี่สัญลักษณ์บ้านสีแดงนะคะ ก็จะเห็นเรียงรายอยู่ค่ะ ที่นี่ก็มีเช่นกันนะคะ และก็ยังมีเรือให้เช่าด้วยค่ะ นอกจากมีเรือแล้วส่วนตรงนี้ยังมีสวนน้ำในทะเลด้วยนะคะ ตามทางที่เราขับผ่านก็จะมีห้องเช่าหรือเรียกว่าแคมปิ้งนะคะ ตลอดทางเลยค่ะ อันนี้จะอยู่ติดในเมืองนะคะ สวยมากเลยค่ะ และก็ตรงนี้จะราคาแพงนะคะ เราใช้ขับรถเข้ามาค่ะ เพื่อให้แมวได้เห็นนะคะ ว่าตรงนี้มีทะเลในเมืองค่ะ และก็ถ้าจะมางวดหน้าเราจะมาจองกันที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าใกล้เมืองหาของกินง่ายสะดวกค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสนามกอล์ฟและก็จะมีสนามเด็กเล่น และก็มีสวนน้ำในทะเลนะคะ แต่ว่ามันอยู่ไกลเลยมองไม่เห็นค่ะ และก็มีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ สามารถขี่ไปตามในป่าหรือว่าจะไปในเมืองก็ได้ค่ะ จุดนี้ที่เที่ยวมีมานะคะ เพราะอยู่ใจกลางเมืองค่ะ แมวตั้งใจว่าจะจอดรถและก็แวะถ่ายให้แลให้เห็นมาว่านี้นะคะ แต่ว่าต้องเสียค่าจอดรถค่ะ และที่นี่ค่าจอดรถมันแพงนะคะ ก็เลยได้แค่วนรถมาและก็ถ่ายให้แลค่ะ อันนี้ก็เป็นจักรยานที่เขาจอดไว้ให้เราเช่านะคะ ใครที่มาอยู่แคมปิ้งนี้สามารถเช่าไปได้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นด้านหน้าค่ะ ที่เราเข้ามาแล้วขอเช่าหรือว่าจะมาขอพักนะคะ ก็มาติดต่อที่ตรงนี้ค่ะ ส่วนจักรยานหรือว่าจอดรถก็มาจ่ายตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่คือตู้นะคะ สามารถจ่ายผ่านตู้นี้ได้เลยค่ะ และนี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่คุณพักแล้วค่ะ คุณเต็มนะคะ มีหลายโซนให้เหลือเช่นกันค่ะ ใครที่มีรถบ้านก็มาจอดได้เช่นกันนะคะ ก็จ่ายค่าเช่าให้เข้าไป ใครที่อยู่เป็นหลังๆก็ไปเช่าอยู่ข้างบนเป็นหลังๆได้นะคะ สำหรับแคมปิ้งตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราขับออกมานอกเมืองแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปยังทะเลแล้วค่ะ ชายทะเลที่ว่านะคะ อันนี้ก็เป็นรถวิ่งทางเดียวนะคะ หรือวันเวแล้วค่ะ มีผ่านนะคะ ต้องข้ามผ่านไปก่อนค่ะ แต่ว่าสองข้างทางสวยมาเลยนะคะ ที่นี่ที่คาดไม่ได้ก็คือโบสถ์ค่ะ ทุกๆเมืองจะต้องมีโบสถ์นะคะ ที่นี่ก็มีโบสถ์และเป็นที่ฝังศพด้วยค่ะ เราก็ขับรถผ่านเข้าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะผ่านป่าค่ะ พอผ่านป่าแล้วเราก็จะไปถึงทะเลนะคะ เย้ แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ ที่จอดรถตรงนี้จอดฟรีนะคะ เราก็หาที่จอดรถก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างในค่ะ เดี๋ยวตามไปเลยนะคะว่าชายหาดที่นี่เป็นที่ไรกันค่ะ
นู่เลยนู่มีรู้คนอยู่แน่นู่ Titta Bibi.
Ja, förlåt.
Har hål det i under sten.
Hål i berget.
Ja, jag tror
En grotta.
människor bor där. Titta. Upp där.
Ja, det är för litet.
สวยมาก
และแล้วเราก็มาถึง ทะเล Sweden น้ำใส กว้างใหญ่ไพศาลเลยค่ะ
กลับมาเดี๋ยวน้ำขึ้น
ลูกชายพอมาถึงนะคะ รีบวิ่งไปฝั่ง ตรงกันข้ามทันทีเลยค่ะ เพราะน้ำกำลังลงอยู่นะคะ แต่แมวก็กลัวน้ำจะขึ้นค่ะ ก็เรียกลูกให้กลับมานะคะ ตอนนี้ร้อนแล้วนะคะ อากาศ Sweden ค่ะแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้ที่มามีฝนนะคะ ตอนนี้มาฝั่งนี้ร้อนค่ะร้อนนะคะ ทะเลที่นี่ก็จะมีแต่โขดหินนะคะ ไม่มีชายหาดนะคะ ไม่มีทรายเหมือนบ้านเราค่ะ และนี่เลยนะคะที่มีมาคือ ดอกกุหลาบทะเลค่ะ หรือที่เขาเรียกว่านิปปอนนะคะ ที่เขาเอาโหลมันไปทำเป็นซุปค่ะ และก็มีวิตามินซีมานะคะ นี่คือโหลมันค่ะ และจะมีดอกไม้ทะเลมาเลยนะคะ อันนี้แม่ไม่รู้จักชื่อค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนนะคะ นอกจากดอกไม้แล้วยังมีนี่ด้วยค่ะ แมวมาพบสิ่งที่ต้องการเลยค่ะ คือคะน้าทะเลนะคะ อันนี้เห็นหลายหลายคนเมียฝรั่งที่ไปเก็บมาค่ะ ก็ไม่เคยเห็นนะคะ ก็มาเจอที่นี่ค่ะ มันสามารถกินได้นะคะ ยอดอ่อนๆค่ะ แต่ช่วงที่แมวมามันเริ่มแก่แล้วนะคะ แม่ก็เลยได้เก็บโหลมันมาค่ะ ที่เป็นซุกนะคะ ลงว่าเจ้าไปปลูกเลย แต่ที่เมืองแมวอยู่ไม่มีทะเลน้ำเค็มนะคะ มีแต่ทะเลสาบ แต่เดี๋ยวจะไปรอลุ้นเลยว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ เมื่อเจอแล้วก็อดไม่ได้ค่ะ ต้องเก็บนะคะ เก็บยอดอ่อนๆไปลองชิมเลยค่ะ ว่ารสชาติมันจะเป็นแบบไหนนะคะ อีกฝั่งก็จะมีโขดหินเหมาะกับมานอนอาบแดดมาๆเลยค่ะ ลูกชายของแมวก็เป็นนักสำรวจนะคะ เขาก็ข้ามไปยังฝั่งที่มีโขดหินค่ะ ว่า ไปชิมเล่น้ำทะเลที่นี่เค็มหรือเปล่านะคะไต่โขดหินไปแล้วค่ะลูกชายค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็สำเร็จค่ะผ่านไปได้นะคะ ไปนั่งชิมน้ำทะเลฝั่งนู้นเลยค่ะ
แต่โคตรหินใช่ไหม ร้อนแล้วแหละทีนี้ ทอดแล้วล่ะเสื้อ
น้ำไม่เค็มตะวันเราเลย
เดี๋ยวไปกินน้ำไหมนะ วีเอสป่ะ เปิด
Ska vi äta?
เดี๋ยว
<laughs> Det här kvar.
อะ แล้วก็วีติกาเดน ไปเอตะ มาให้
หลังจากลูกชายเดินมาร้อนนะคะ เราก็มาพักดื่มน้ำผลไม้และก็นั่งกินขนมกันเล็กน้อยค่ะ ทะเลที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ ถ้าบ้านเราก็จะมีอาหารขายหลากหลายค่ะ ส้มตำไก่ย่างเอ้ยของทะเลย่างปิ้งทอดนะคะ มีสารพัด
Till dig.
Ja.
Äta fisk istället. กินปลา Fisk.
What is that fish?
Fish. Fish ปลาทู fish.
ปลาทู fish.
Fish ปลาช่อน
นี่ใหญ่มาก ใหญ่มาก เห็ดจ้า เห็ด
จากนั้นเราก็เอารถออกมาขับต่อนะคะ เพื่อไปเที่ยวที่อื่นค่ะ บริเวณที่จอดรถถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีคนมาค่ะ และฟ้าก็เริ่มมีเมฆต่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนก็เคตกอีกแล้วค่ะ เห็นฟ้าเป็นสีเทาๆกันไหมคะ เราก็ขับรถกลับกันมาทางเดิมนะคะ พร้อมกับขี้เมฆที่ก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ถนนสายนี้ก็ค่อนข้างจะเล็กและแคบนะคะ และคดเคี้ยวเวลาขับก็ต้องระวังค่ะ เพราะนักท่องเที่ยวนิยมที่จะใช้จักรยานกันนะคะ ครับยังไม่เท่าไรค่ะฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอกับฝนแล้วค่ะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ